อาการวิงเวียนหายขาดได้แค่เฮ็ดตาม 4 เคล็ดลับนี้ครับ หลายคนมีอาการวิงเวียน มึนศีรษะ ปวดหัวตื้อๆ เฮ็ดจั่งใดก็บ่เซา กังวลหลาย ย้านเจ้าของเป็นโรคร้าย จักสิเฮ็ดจั่งใดอาการวิงเวียนจั่งสิเซา มื้อนี้ผมก็สิมีเคล็ดลับมาบอกครับ 4 เคล็ดลับวิงเวียนหายขาดได้ 1. หลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวศีรษะเร็วๆ เริ่มตั้งแต่การปัดกวาดบ้านพู้นเด้อครับ พยายามหลีกเลี่ยงการก้มๆ เงยๆ เร็วๆ ซึ่งสิไปกระตุ้นเฮ็ดให้เฮามีอาการวิงเวียนศีรษะ ดังนั้นขยับเปลี่ยนท่าช้าๆ เด้อครับ 2. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ มื้อหนึ่งควรนอนให้ได้ 7 ชั่วโมงขึ้นไปเด้อครับ สิเฮ็ดให้ร่างกาย เฮ็ดให้สมอง แล้วก็อวัยวะต่างๆ ได้พักผ่อนแล้วก็ฟื้นฟูอย่างมีประสิทธิภาพ ให้ร่างกาย เฮ็ดให้สมองสดชื่น อาการวิงเวียนก็สิดีขึ้นครับ 3. กินน้ำให้เพียงพอ หลายคนก็สิมองข้ามการกินน้ำครับ สิบอกว่าร่างกายของเฮาบ่ว่าสิเป็นอวัยวะต่างๆ หัวใจ ไต ตับ ปอด สมอง มีน้ำเป็นส่วนประกอบ 70% ขึ้นไปเลยครับ ดังนั้นถ้าเฮากินน้ำน้อย กินน้ำบ่เพียงพอ เซลล์ในอวัยวะต่างๆ โดยเฉพาะเซลล์สมองของเฮาก็สิขาดน้ำ ก็สิเหี่ยวแห้งครับ พอเซลล์สมองเหี่ยว เฮาก็สิมีอาการวิงเวียนหลายขึ้นครับ มื้อหนึ่งแนะนำให้กินน้ำอย่างน้อย 8 แก้ว หรือว่า 2 ลิตรขึ้นไปนะครับ สำหรับผู้ใดที่เฮ็ดงานหนัก ออกกำลังกาย หรือมีเหงื่อออกหลาย สามารถกินได้กว่า 2 ลิตรเลยครับ 4. ลดปริมาณหรือว่างดการสูบบุหรี่และก็ดื่มกาแฟครับ ในบุหรี่ก็สิมีสารนิโคติน ซึ่งส่งผลให้หลอดเลือดตีบโต ขนาดของหลอดเลือดเฮาก็สิน้อยลง เลือดก็สิไปเลี้ยงสมองบ่เพียงพอ ก็สิเฮ็ดให้เฮามีอาการปวดหัวเวียนหัวได้ครับ ส่วนการกินกาแฟแนะนำมื้อหนึ่งบ่ควรสิกินเกิน 1-2 แก้วเด้อครับ เพราะว่าถ้ากินกาแฟหลายเกินไปก็สิเฮ็ดให้เฮามีอาการวิงเวียนศีรษะได้ครับ แนะนำให้ลดปริมาณหรืองดการสูบบุหรี่และการกินกาแฟ ใครมีอาการวิงเวียนบ่เซาจักเทื่อ ลองเฮ็ดตาม 4 ขั้นตอนนี้เบิ่งครับ ถ้ายังบ่ดีขึ้นก็สามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ ยินดีให้คำแนะนำทุกคนครับ